เรื่องเล่าของผมในคืนอลเวง คืนหนึ่งหลังจากเสร็จจากงานที่กรุงเทพผมตัดสินใจขับรถกลับบ้านที่ต่างจังหวัดระยะทางก็ประมาณ สองร้อย กิโลเมตร การเดินทางในช่วงกลางคืนทำให้ถนนดูเงียบสงบมีเพียงแสงไฟจากข้างถนนที่พอจะให้ความสว่างได้บ้าง แต่เมื่อขับไปเรื่อยๆผมเริ่มรู้สึกว่าถนนเส้นนี้ดูแปลกไปจากทุกครั้งที่เคยกลับบ้าน ผมขับรถมาได้เกือบชั่วโมงครึ่งแต่ถนนก็ยังดูเหมือนเดิมไม่มีป้ายบอกทางหรือสถานที่สำคัญใดๆผ่านเข้ามาเลยแม้แต่บ้านเรือนข้างทางก็ดูเหมือนจะหายไปหมดจนผมเริ่มกังวลใจว่าตัวเองอาจหลงทางหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขับไปเรื่อยๆในตอนนั้นเองที่ผมสังเกตเห็นว่าถนนเริ่มมืดลงมากไม่มีแสงไฟจากรถคันอื่นหรือไฟจากข้างทางเลยเหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่บนถนนนี้นอกจากผม ความเงียบสงบกลับกลายเป็นความกดดันและน่ากลัวในค่ำคืนนี้ ระหว่างที่ขับมาเรื่อยๆผมมองเห็นเงาของคนคนหนึ่งยืนโบกรถอยู่ข้างถนนไกลออกไปไม่กี่สิบเมตร ผมรีบลดความเร็วลงแต่เมื่อรถของผมเข้าไปใกล้ขึ้นเงานั้นกลับหายไป อย่างไร้ร่องรอยราวกับว่าไม่เคยมีใครอยู่ตรงนี้มาก่อน ผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจจึงพยายามขับรถเร็วขึ้นแต่ไม่ว่าผมจะขับไปนานแค่ไหนความรู้สึกเหมือนผมขับวนอยู่ในทางเดิมหรือว่าตัวผมอาจจะหลงทางแล้วก็เป็นไปได้ครับ ความคิดนั้นทำให้ผมรู้สึกกลัวอย่างมากแต่ผมตัดสินใจลองหยุดรถและตั้งสติกับตัวเองนึกถึงพ่อกับแม่ที่รอเราอยู่ที่บ้านและผมก็เริ่มออกเดินทางต่อ สถานที่รอบตัวผมนั้นตอนนี้มันช่างเงียบสงัดมากๆ ขณะที่ผมกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรต่อ จู่ๆก็มีรถอีกคันหนึ่งขับสวนมา คนขับชะลอรถแล้วเปิดกระจกรถถามผมว่า ไอ้หนูเองหลงทางหรือเปล่า ผมได้ตอบกลับไปว่าใช่ครับลุงผมหาทางออกจากถนนนี้ไม่เจอเลยครับชายคนนั้นได้ยิ้มอย่างเป็นมิตรแล้วบอกให้ผมขับตามแกไป ก่อนที่จะเริ่มออกเดินรถ ลุงคนนั้นได้บอกผมว่าถนนเส้นนี้มีทางออกเล็กๆที่ต้องสังเกตดีๆจึงจะเห็นขับตามมาแล้วกัน ผมขับตามลุงคนนั้นไปอย่างระมัดระวังเพราะกลัวจะเลยทางออกจากถนนเส้นนี้ไม่นานนักผมก็เห็นแสงไฟจากในเมืองอยู่ไกลๆรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ผมได้กล่าวขอบคุณลุงคนนั้นที่ช่วยบอกทาง แต่เมื่อผมหันกลับไปจะกล่าวคำขอบคุณอีกครั้งรถคันนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย และทิ้งเพียงความสงสัยไว้ในใจผม ว่าสิ่งที่ผมเจอในคืนนี้มันคืออะไร เพื่อนๆหลายๆคนที่ต้องเดินทางขับรถตอนกลางคืนผมเชื่อว่าคงจะได้เจอเรื่องราวขนหัวลุกแบบนี้เช่นกันนะครับ ไว้โอกาสหน้าถ้าผมมีเวลามากกว่านี้ จะส่งเรื่องเล่าของตัวเองมาเล่าให้เพื่อนพี่น้องฟังกันอีกนะครับ ถ้าเล่าไม่น่ากลัวต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเรื่องเล่าในบ้านเช่าด้วยนะคะทางทีมงานจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ